คือว่าเป็นหยัง
มาบริจาคโลหิตตรงนี้ก็สิแจกให้น้องพี่น้อง
คือว่า
สวยสวยไหมแม่วันนี้
นะครับขอบคุณเจ้าของสถานที่ขอบคุณทีมงานป่าช่วยขอบคุณเจดีพาเพลิน
สวยสวย
นะครับ
แต่งเอาบ่
น้องออเรนน้องเอเทน
สวยสวยลูก
นะครับผู้สืบสายเลือดสืบสานงานต่อโลโก้นี้
ได้ยินข่าวว่าบ่สำบาย
นะครับ
วินบ่
เนาะนะครับขอบคุณบริษัทออน
แม่นแต่แม่มันสิเป็นมันสิอ้วก
ศรีสุขจำกัดสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้บรรณาในการผู้
ไข้ไป
ใครเลยจ้ะ
เชี่ยวชาญ
กินบักส้มบักหยังบ่
บ่
เครื่องดื่มโสมโอทีมีดีเพราะมีซีและแอลคาทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่10
บ่คันกินนี่แม่สิเอามาให้บักม่วงก็มี
บาท
หัว
ดื่มออสซี
มีอยู่แม่แต่ไม่มีมีด
<laughs>
เกาหลีนะคะที่มีป้าย
มีดแม่มีอยู่
โอ๊ย
อีสานมากที่สุดในโลกดาวน์โหลดบนมือถือได้
ยืมแย่ เมื่อวานพี่ปันเขาแจกมะม่วงไงหนูก็เลยเอามาลูกนึงแต่ไม่มีมีดปอก
ใคร
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้
ดื่มได้
น้ำจิ้มก็มีแล้วแต่ไม่มีมีด
อาบน้ำอยากให้
โอ้ย เดี๋ยวแม่จะมาให้
สะอาดตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออน
โอ้ยมันใส่แน่นอะไรขนาดนั้นอ่ะ มันเป็นกำไรปะเนี่ยำไม่ใช่
ไปนะคะ รู้สึกเข้มข้นดีไลท์หอมนานสาม
เออมันก็เป็นกำไรแหละแต่ว่ามันใหญ่ไง
สวยจริงต้องหมอนอิง
ใส่
เอามาแรกแจกไปแล้วนะครับกับ
แม่นแล้วค่ะ
ดูจะเป็นรอย
ก้อนน้อยๆ
เราแจก 1,600 ก้อน
ไปกินอีหยังล่ะลูก
แล้ววันนี้นะครับมีจำหน่ายหน้างานด้วยแต่ว่าหมดตั้งแต่4
มีแนวกินบ่
โอ้โห
โมงแรก
มันเป็นปุ้นท้องบ่
เพียงเวลาเนี่ย
ขนมจีน
เรียนเวลา
เพิ่นว่า
ขนมจีนกับอะไรน้ำอะไรนะ
ตั้งวงใน1 ชั่วโมงแต่ว่า
จ้า
เต้าหวยเหรอ
ขายอยู่มือนี่17 นาที
อะไรเต้าทึงเหรอ
โอ้เพิ่มมาหน่อยแท้
แล้วนางซื้ออะไรนะ
ถ่าตั้งแต่ บ่าย
บัวลอยน้ำขิงมาได้กินน้ำขิงโอ้จะเป็นลม
3 ถ่าแต่เมื่อวาน
เจ้าของนางเพิ่นหาโมงแรก
เอามือนี้เขามีแจกเนี่ย
<laughs>
เอาวันนี้มีแจกด้วย
เรามีเสื้อนะคะขออนุญาตนะคะเราจะแจก
โอ้ย ตกใจ เจ็บ
มาถามข่าวน้องปายกับน้องสมปองพี่น้อง
เสื้อ จากเครื่องดื่มโสมโอที
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นวินพะนะ
เจ้านี้ได้ถือคู่กัน
เอาเป็นหยังสิบ่ได้เอามีดฟันออกติบัดนี้
ฮะ ขออนุญาตโยนเลยจ้าใส่ระวัง
เอาก็เป็นตะเกียบแถไป
ระวังกล่องเด้อ
มันใส่ไปได้ไงอ่ะ
เออใส่ไปได้จังไดล่ะลูกคือบ่เอาครีมมาทา
มันบ่มีแนวอันนั่นเนาะเฮางะออกแหมเออ
เออมันบ่งามแหม
ขอบคุณจ้า
ไม่มีช่องเลย
เต้นเพลงอะไรเนี่ย
เจ้าให้ตั้ง
ยังเหลือ
อะไรไง
เอายังเหลือเครื่องดื่ม
เหลือสอง
เรื่องอะไรเด้อ
โสมโอทีเราขายแค่ศูนย์นะครับ
เดี๋ยวไม่ทัน
ได้บ่พอ
รีบไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวไม่ทัน
คนละหนึ่งขวดนะคะ อยาก
ไปหยิบได้เลย
มื้อนี้
สดชื่น
ครับหยิบได้เลย
เป็นสาวหมวย
นะคะก็ฝากไปด้วยกับเครื่องดื่ม
ครับหยิบได้เลย
บ่ลืมจะใส่เด้ออันนี้
โสมโอที มีวิตามินซีและแอลคาร์นิทีนวิตามิน
อ่ะ
ก็จะได้เอาครีมตัดเหล็กมาตัดออกให้
บีสารสกัดจากโสมขวดใหญ่10 บาท
แค่10 บาท
นะคะแจก
อย่ากึ่ง
มันต้องงะเนาะ
แบบนี้
เออ
ต้องงะใส่งะสุ
6 ปีแล้วนะคะฝากพ่อแม่พี่น้อง
เจ็บบ่
พี่น้องผู้ใดก็ได้มืออื่นนะครับตาม
บ่
ค่ะ
ไปเด้อบ่ไกลบ่ไกลนะครับ
มืออื่นเขาอยู่
อันนี้
เขาถือว่าคนเยอะอยู่
ถ้าไม่ทันเต้นก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งหนูปวดท้องมากเลยตอนเนี้ย
ประเทศไทยอยู่ละ
เออน่ารักนี่
ปวดเยี่ยวบ่ลูก
นะ
ไปเซเว่นนี่อยู่
ปวดอึ
มืออื่นเจอกันนะครับมืออื่นก็มาเจอกัน
<laughs> ปวดอึว่ะ
ไม่ทันไงก็ต้องบอก
มือ เดินทาง
มือพอกัน
ครูไว้ก่อน
มาพรุ่งนี้
อยู่ชัยภูมิ
อยู่ที่
เฮาส่งอันเฮามีอันแชตอันนี้บ่ซั่นลูกแชตกลุ่มบ่
บ้านน้องสองห้อง อำเภอภูเขียวครับ
มีแชตกลุ่มบ่
สิกับอีสานบ้านเฮานะครับทางแดนซึ่งพยายามพี่น้องเฮาอีกรอบหนึ่งเนาะ
เออ เฮาก็บอกเพิ่นในแชตก็ได้
ตั้งลา
แชตกลุ่มอะ
มาจากชัยภูมิมาตามไปเลยภูเขียวมืออื่น พี่น้องสองห้อง นะ คือมาจากมืออื่นตามไปภาษาภาษีเราแท็กเลยไม่เอา
พอว่าท่านเล่นพอว่าท่านเนี่ย
เออ
เนาะอ่ะพอไปจ้าพอไป
พร้อมไปพร้อมไป บนเวทีพร้อมแล้วกับทีมงานสาวน้อยเพชร
เปลี่ยนชุดบ่ล่ะลูกนี่ ได้เปลี่ยนชุดบ่ล่ะนี่
เปลี่ยนจ้ะ เดี๋ยวหนูไปของน้ำ
ไปลูกไปห้องน้ำหังอยู่ไกล
แม่มันเสียตังค์ปะ
ฮะ
เสียตังค์ปะ
เสียลูกเสีย ป้า
สูงจริงๆคนดีว่าความสวยนี้คุณได้แต่ได้มา
ตะกี้บ่าวฟิล์มบ่ค่อยเว้าเด้พี่น้องเดี๋ยวนี้เก่งแล้ว
<laughs> เดี๋ยวขึ้นเพลงอันมักน้องไรเด้อครับ สแตนบายรอ วันนี้บ้านในนอนจะไปงานแต่งมา บ้านในนอนตั้งแต่เมื่อวาน
งานแต่งผู้ใดล่ะ
งานแต่งกัน พี่น้องพี่เปา ไปน้ำพี่เปา บ้านในนอนอยู่
อาสุด บางสุด
แต่เมื่อวาน ตั้งแต่เขายกเลิก
เอา กางเกง คนละสีลูก
พี่เปา อัน
รอบ่พี่น้องรอบ่
มื้อนี้แต่งตัวแบบ
<laughs>
แต่อันนี้ธรรมดายังไม่ได้เต็ม การบ่แบบมีเวลาคืออันช่วง แต่ก่อนอันเป็นลูกของเนาะมันก็สิมีเวลาแหน่อันนี้บ่มีเวลามันก็เลยแบบ แต่งตัวแบบเฝ้าทั้งเต้นทั้งอันนี้มันเลยครับ มันก็ลงสอดสุดแล่น
เต้นบ่
เบิดคืนเลย เดี๋ยวจะฟ้อนเสิร์ฟ ว่าสิร้อยไปสฟ้อนอยู่ เอาสูตรเพชรไปร้อยฟ้อน เซตเอ
<laughs>
พอได้จีบ
เอาฟ้อนเสิร์ฟก็ดีได้คือเก่าตัวลูก ฟ้าขึ้นฉาก
ฮะ
ถ้าขึ้นได้ฉาก
จากขึ้นจาก
ขึ้นฉากก็ขึ้นนั่น ขึ้นฉากก็ขึ้นฟ้อนเสิร์ฟอันได้มัน ขึ้นฉากก็ที่โดนๆเนาะ
จาก บ่ช่วงเวลาเขาว่าง ว่างแล้วจากเขาขึ้นจากแล้ว สิหามืออยู่ รับจอบเพิ่มไงเพิ่ม ก่อนเพิ่ม
กรีดการดอีหยังทางนี้ ไปยืนคู่กันกับชูใจเด้อลูก มีชูใจชูใจพี่น้องชูใจ
ค่ะแม่ได้ฟังเพลงหนูไปค่ะ
มีแต่ผู้สวยๆมีแต่ผู้หล่อๆ ได้ฟังแล้วลูก
แม่ได้
ม่วนม่วน
ตอนนี้90,000แล้วลุ้นว่าวันนี้จะแตกแสนไหม ลุ้นค่ะลุ้น
รอเพลงผมหน่อยมานี่
เห็นบอมาใส่รองเท้านี่มันเสริม
โคเวอร์ไอ้บัต
บอก ปาดมีแต่ผู้ที่ออกซิงเกิลใหม่
ดีใจมากๆเลยแม่
เดี๋ยวซีรีส์วะ
ฟิล์มมีไหมบ่ฟิล์มอีกฟิล์มอยากไปเบิ่ง
มือว่านนี่หนูรุ่นเมิดมือกินเขาวหนูกันเลื่อน
<laughs> ม่วนม่วนลูกม่วน
คอมเมนต์ก็เยอะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ว่าวันที่เท่าใดอีหยังก็ลูก วันที่9อีหยังก็อีหยังก็ว่าหั่น ชูใจว่าหยังก็ว่าหั่น
อันยังค่ะ
ว่าวันที่9อีหยังก็
วันที่9
อีหยังก็อีหยังก็ว่าหั่นแม่บ่ได้ยิน
อ๋อ อันว่าหนูดีใจสนอกหนูเลื่อน หนูนั่งเลื่อนนั่นฟีดเบิร์ดขึ้นเลยสนอกมือขึ้น รุ่นเลย ว่ามันขึ้นว่าแห้งไหมแม่สำหรับช่องน้อยๆเนาะ ผู้ติดตามหนูกับ20,000กว่านึงเอาคิดดูว่าผู้ติดตามหนู22,000อ่ะ แต่ว่าตอนนี้ขึ้นมา27,000แล้วผู้ติดตามน่ะ หนูดีใจแห้งแบบมือเดียวผู้ติดตามขึ้นบางหลายพัน ก็ต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะคะที่คอยอันซอยเชียร์ซอยสนับสนุนเพลงของหนูนะคะ จังได้กะฝากเข้าไปฟังกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูเนี่ยนะคะคุณลักสไตล์หัวใจหมอลำ cover version โดยชูใจเพชรบ้านแพงค่ะ
เอาซอย
ฝากน้ำแน่ด้วยค่ะ
ซอยเชียร์ซอยแค่น้องชูใจพี่น้องให้ได้หลายๆวิวเนาะลูกเนาะ
แมนค่ะเพราะว่าเพลงนี้ก็คือตั้งใจทำมากเลยเป็นของขวัญวันเกิดค่ะตอนแรกว่าสิตั้งใจมอบให้เจ้าของตั้งใจจะลงทุนเองแต่ว่าบัดนี้มีแม่ฮักเพิ่นแบบเห็นความตั้งใจของเราไหมค่ะ
ได้หลายๆวิว
เห็นความตั้งใจของเราแล้วทีนี้แม่เพิ่นก็เลยสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเฮ็ดเพลงทุกอย่างเลย แบบหนูก็ดีใจ หนูบ่คิดว่าเพิ่นสิ support หนูทุกอย่างป่านนี้ไหมคะ แนวคน ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขกันเนาะแม่เนาะ
แม่น
เฮาแบบ จนบางทีเฮาก็แอบเกรงใจ
แล้วเพิ่นก็ฮักเพิ่นก็ฮักเข้าคักคือกันกับลูกล่ะลูก
แม่นค่ะ
FC ก็ได้
เพราะว่าแม่ก็บอกว่า
พ่อพ่อแม่แม่ FC
แม่บ่ได้ฮักหนูในฐานะที่หนูเป็นศิลปินแต่แม่รักหนูและสนับสนุนหนูเหมือนลูกคนหนึ่งมันบอกแบบนี้แบบคำนี้มันตามใจหนูแห้งอีหลีว่า
มันตื้นตันแม่นบ่ลูก
แม่ค่ะ มันดีใจแห้งที่มีคนฮักคน เมตตาเฮาปานนี้แม่ค่ะ
เฮาเฮ็ดดีไปเรื่อยๆแล้วลูก เราคิดดีทำดี
ตั้งใจทำต่อไป
สิ่งดีๆจะตามมา <laughs> อันนี้ดีตัวลูกจ้า
ไปแต่งตัวกันค่ะแม่คิดได้ขึ้น
จ้า